เฮ้เฮ้เฮ้มาถึงก็เอากูเลยล่ะ ขอโทษครับอ่าสวัสดีครับผม Nook Chananthon ฮะ ก็วันนี้อยู่เกม Valorant เกมที่ค่ายเพลงทำเกมระบักเยอะชิบหาย เอาช่างมันเถอะ ก็วันนี้เราทำตามคอนเทนต์ตามปกคลิปฮะ ก็คือคอนเทนต์ที่ว่าเราจะมา อืม เรียกว่าไงดี ก็ในร้านค้าสุ่ม skin ถูกใจก็ซื้อ ไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อ แค่นั้นหนึ่งง่ายดี งบเรามี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Valo Point ก็ไป ก็ผมขอบอก skin ที่อยากได้ก่อน แล้วก็ skin ที่อยากได้ก็ต้องเป็นพรีเมียม skin แรกก็คือ Prime Vandal นั่นเองไทยแลนด์ว้าวน่าตื่นเต้นไหมเชี่ยกูต้องรู้กับมึงไหมสภาพคนดูกูแบบ กูต้องรู้กับมึงไหมเออช่างมันเถอะคุณ ดูดูเป็นขวัญตาขวัญใจว่าแบบเด็กน้อยกำลังจะซื้อ skin นะ <laughs> โอเคนะครับก็ปืนแรกก็เป็น Prime Vandal นะครับก็อืมมันแบบสวยจ้าเลยดูดิ สวยเกิน แต่ว่าความสวยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผม ผมชอบชื่อมันมากกว่าว่ะ มันชื่อว่า Prime Vandal เชี่ยชื่อ Prime Vandal ไอ้เชี่ยมันแบบสำหรับผมมันโคตรเท่อะ Prime Vandal เฮ้ยเพื่อนไอ้เพื่อนมึงใช้ปืนอะไร เอ้ยมึงใช้ปืน skin อะไรเอิมเพื่อนกูใช้ Prime Vandal ว่ะ เย้ชื่อมันโคตรเท่อะไอ้เหี้ยกูแบบกูโคตรถูกใจชื่อมันนะ Prime Vandal เพื่อน drop skin ให้กูหน่อยได้ได้เดี๋ยวกู drop Prime Vandal ให้ เย้ Prime Vandal <laughs> ดูมันยาอ่อนดิ อันดับต่อไปที่ผมอยากได้ก็คือนี่ Reaver Vandal มันแบบ โอ้โห ดูดิ ดูดันชาติแล้วสวยทุกสีดูดิ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันสวยจัดอะเชี่ย ดูดิ แค่สีธรรมดาผมว่าก็สวยแล้วนะ ก็ต่อไปก็คืออืมนี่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  Forsaken Vandal นะครับมันแบบมันเท่อะตอนแบบไอ้เชี่ยฉากสังหารน่ะมันมีสองแบบ ก็เอาช่างมันเถอะ เราไปดูกันดีกว่าฮะ ร้านค้าว่าแรกเราจะมีอะไรกัน ไป let's go ปุ๊บ เฮ้ยสวยเป็น Guardian อะเสียดาย ไม่เป็นไร ไม่สีนี้สวยนะ ช่างมันเถอะ เป็นคลาสสิกฮะ Sheriff อืม ช่างมันเถอะ ปืนน้ำแข็ง คลาสสิก ส่วนตัวผมเฉยๆอะ ไม่เท่าไหร่ ก็วันแรกผ่านไปฮะ จบด้วยความว่องไว วันต่อไปเลยฮะ เบิกฟ้านกกาโบยบินเจ็ดโมงสิบเก้าครับเอ่ออรุณสวัสดิ์ไปวันที่สองก็จะมี Ghost แล้วก็มีปืนน้ำแข็งที่เป็นเอ่อ Bulldog Protocol ก็เท่ดีนะ แต่ว่าไม่ต้องการ Spectre ดิ <laughs> แล้วก็ดูหน้าหึเฮ้ย เดี๋ยว ตอนหยิบมันเป็นอย่างนี้เหรอ เชี่ยก็เท่นะ โอเคช่างแม่งเหอะ เอาเป็นว่าจุดประสงค์หลักของเราไม่ใช่มีด <laughs> เอาเป็นว่าวันที่สองเรือ เข้าสู่วันที่สามนะครับ ก็มา มาดูกัน ว้าว อาร์ ซี เอ็กซ์ สิบเอ็ด C Pro Prime Karambit แล้วก็มี Iron Spectre เฮ้ยวันนี้ของโคตรดีเลยอ่ะ แบบดีมากอ่ะ แต่ว่าผมไม่ต้องการมีดอ่ะ ส่วนตัวก็อยากได้นะ แต่ตังค์ไม่มีแล้วตอนนี้ เจอกันวันที่สี่เลยครับ อ่ะ อยู่กับวันที่สี่นะครับ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไรดีบ้าง ปึ๊บ เข้ามา yes Forsaken Spectrum แล้วก็มีดเฮ้ยสีทองออกบ่อยนะ เมื่อวานก็ออกสองอัน ไปต่อวันต่อไปฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ห้านะครับ ก็มาดูกันร้านค้านะครับว่าจะได้อะไร ว้าว Ion Phantom ผมไม่ต้องการอ่ะ รู้สึกว่า Ion ส่วนตัวยังไม่ชอบเท่าไหร่ ก็ไปวันถัดไปเลยดีกว่าครับ วันที่หกเอ่อมีกิจป๊อปนะฮะ อืม แค่นั้นแหละ มีอะไรละ มา วันที่เจ็ดโอเค มีอะไรบ้าง เอ่อ มี Operator Spectre กิจป๊อป เอ่อ เป็นกาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่แปดนะครับผมก็เป็นวันที่เลยเลยสัปดาห์หนึ่งแล้วเนาะ สัปดาห์หนึ่งอีกหนึ่งวัน ก็เราไปดูกันฮะวันนี้มีอะไร พึบ มี Nebula Phantom อุ๊โอ้ Elder Flame Vandal ครับ คือแบบว่า skin นี้ผมแบบชอบอะคือแบบมันสวยเหี้ยคุณแบบสุดยอด เชี่ยแต่มันอ้วนไปหน่อยอะแต่ผมอยากได้ แล้วก็มีโปรโตคอลก็มีอะไรก็ไม่รู้ คุณเคยไอ้ฟังเพลงของวิทยาศาสตร์ของดีดีจลาดปะที่มันร้องว่ากฎเกณฑ์ที่นิวตันบอกไม่มีผลในตอนนี้ ทุกทฤษฎีถูกลบล้างไปหมดแล้ว ใช่ครับ ทุกทฤษฎีถูกลบล้างไปหมดแล้วสาม skin ที่ผมอยากได้คือ อ่า ไม่เอาแล้วก็ได้ <laughs> เอา skin นี้ดีกว่า เออ เห็นหลายคนรีวิวบอกว่ามันยิงไม่ตรง มันยิงไม่ดี มันดูอ้วนเกะกะ อ่า เรียกว่าไงดี ความชอบส่วนบุคคลแล้วกัน ขออนุญาตจัดแล้วกันเนาะ เอ่อ ขออนุญาตไปเติม Valo Point เพิ่มแป๊บหนึ่ง <laughs> สาม skin ที่แบบกล่าวข้างต้นไปที่แบบบอกว่าอยากได้นี่คือไม่ต้องแคร์แล้วก็ได้นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราได้เติม point เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า point ครับ ก็ใช่ครับ เราจะมาซื้อ skin Nebula กัน เย้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราจะมาซื้อ skin Protocol กัน เย้ ไม่ใช่ เออปัญญาอ่อน อ่าเอาดีละ เราจะมาซื้อ skin Elder Flame Vandal นั่นเอง พอ ไอ้เหี้ยกูบ้า โอเคนะฮะ เป็นสักขีพยานในการซื้อไป Elder Flame Vandal ฮะ ไป เรียบร้อยครับผม Elder Flame Vandal โอเค ก็ผมได้มาแล้วนะครับ skin Elder Flame Vandal เชดโคตรเท่โคตรตึงโคตรเอา ก็จะเป็นไง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ภายใน สาม สอง หนึ่ง
ออกมาแล้ว ข้างล่างอะเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะมึงมึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้
นิ่งนิ่งไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
สโมคปิด
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
มามันจะมีคนเก่งกว่าผมไม่ได้หนึ่งสองสาม
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน
แฟดแฟดแฟดไปในสโมกว่ะ
ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้
ซ้ายกันเอากูสโมกแฟด
รู้จักมึงอยู่แล้ว
ฟ้าสีครามอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
ตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มากันรักกัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไงมาฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย
เป็น
Oh
That's three.
I love you so
ทำไมอ่ะ
Oh มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่าง นี้หรือเพราะมีเธอข้างกัน
One enemy remaining.
ตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดงหรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แคร์ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากล้น Oh, Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อน
อุ๊ย กดผิด คุณต้องเอาให้ได้นะ สวย
ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love
ได้ ๆ ๆ ๆ ได้ ๆ แต่กู กู กูตาย <laughs>
ก็ในเรื่องความสวยงามนี้ให้เต็มสิบเลยนะครับ เพราะว่า skin เนี่ยมันสวยเกิน คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอก อืม ส่วนเรื่องการยิงรู้สึกว่ามันรู้สึกแบบดีดสุดๆอะ ตอนแรกแรกนี่คือแบบผมไม่ชินเลยนะ พอเล่นได้สักพักหนึ่งแบบ เออ มันก็ มันพอคุมได้ มันก็เหมือนแบบ จะว่าไงดี มันก็เป็น Phantom อีกอย่างหนึ่งเลยอะ มันสเปรย์มันสุดๆเลยอะ แบบ โอ้โห แบบ สุดๆอะ แล้วก็ อืม เรื่อง tap เหรอ ถ้าส่วนเรื่อง tap อะ ผมว่า tap ยาก เพราะว่ามันดีด สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะ แบบมันดีดมากอะ โคตรจะดีดอะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วนเรื่องข้อเสียของ skin นี้หลักๆนะ ก็จะมีแบบ เออ มันเด่นไปอะ เออ skin มันแบบเด่นเกิน มันแบบ บางทีผมก็ไม่ได้โฟกัสการเล่นไง เออ ส่วนตัวก็อันนี้เป็นข้อเสียหลักเลยนะ แล้วก็ไอ้ skill กดโชว์ปืนอะ ไม่ skill สิ ไอ้ตรงกดโชว์ปืนอะ คือแบบว่า มันกดไปแล้วแบบมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะ มันแค่เป็นโชว์การโชว์ปืนธรรมดา มันรู้สึกว่ามันธรรมดาไปกับตังค์ที่เสียไปอะ มัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มั้ง ก็รู้สึกเสียดายตรงนี้นิดนึง แต่ก็คุ้มแล้วนะ อ่า ส่วนเรื่องข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็แบบ <laughs> จะว่าไงดี ตลกไหมอะ คือแบบตอนยิงแบบว่าซูมใช่ไหม หัวมังกรมันจะกระดิกเว้ย มัน <laughs> มันหนิงกระนิ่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 ง คือแบบอะไรอะ <laughs> มัน มัน มันก็ไม่อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามัน มันกระดิกมันตลกอะคุณ ก็ส่วนตัวถ้าถามว่าให้คะแนนกับ skin Elder Flame Vandal เท่าไหร่ก็บอกเลย สิบเต็มสิบนะฮะ หมายถึงคะแนนที่ให้ skin ปืนนี้เหรอ อ๋อ เปล่าเลยครับ คะแนนความกากของกูนี่แหละไอ้เหี้ย <chuckles>